Firmino เป็นตัวที่หาช่องดีมากดูครับวิ่งไปเองเลยผมไม่ต้องกดวิ่งเลยนะครับ เน้นๆเลยครับตามสไตล์ Firmino เลยครับ คือจังหวะยิงเนี่ยไม่ค่อยพลาดครับคนนี้
Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับพี่ต้อนรับเพื่อนทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel Pun1818 Gamer นะครับกับการรีวิว Roberto Firmino นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยค่าพลังมันค่อนข้างที่จะแบบกลางๆในทุกอย่างนะครับก็คือแบบดูดีแบบในเกณฑ์กลางๆนะครับ speed เนี่ย87ครับ Kicking Power 85นะครับแล้วก็จบสกอร์89คือแบบไม่ถึง90เลยเนาะแต่พวกถึง90เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Balance Stamina นะครับ Physical Attack เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ 80 กลางๆครับ skill เนี่ยไม่ค่อยดูน่าสนใจมากนะครับก็มี no look pass นะครับมีเล่นข้างนอกได้นะครับมี track back แล้วก็มี chip shot control เอาจริงคือ skill ยิงไม่มีเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยดีมากๆเลยนะ Firmino เนี่ยจะเป็นตัวที่เหมาะกับการทำประตูนะครับแบบหลุดเข้าไปแล้วยิงเลยนะครับซึ่งสไตล์การเล่นเนี่ยเป็นแบบ Dummy Runner ในจุดนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่เลี้ยงบอลไม่ค่อยดีเลยนะครับจัดว่าเลี้ยงไม่ดีเลยดีกว่าเอาแบบไปกับบอลช้านะครับผมว่าไปกับบอลช้าแต่ความแข็งแกร่งเนี่ยต้องบอกว่า Firmino พอมีนะครับก็คือพอเบียดสู้ได้นะครับทำให้ล้มยากนะครับและก็ยังมีความพลิ้วเล็กๆแบบไม่ใช่กองหน้าสูงใหญ่นะครับแต่ก็เบียดได้ประมาณนั้น แต่ในจุดที่เป็นข้อเสียของ Firmino เลยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันช้านะ คือ speed เนี่ยไม่เร็วนะ87แล้วก็ยิ่ง acceleration แค่83เนี่ยทำให้เวลาวิ่งเนี่ยค่อนข้างช้า แล้วก็ดูไปกับบอลได้อย่างช้ามากเลยครับแล้วก็ดูแบบไม่ผิวประมาณนี้เนาะ กลายเป็นว่าเป็นตัวที่ ออกไปทางแบบรอยิงซะมากกว่า แต่ผมว่ามันหาช่องดีนะตอนไม่มีบอลอ่ะมันก็ยังเร็วอยู่แต่พอไปกับบอลแล้วมันจะช้าลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนในเรื่องการจบสกอร์ก็ต้องบอกว่า Firmino นั้นทำได้ดีนะครับก็ดีเสมอเวลามันออกฟีเจอร์มานะครับไม่ว่าจะเป็นของภาคไหนนะครับไม่ได้รวมถึงภาคนี้นะ Firmino ก็เป็นตัวที่มันก็ยังเฉียบคมในการจบสกอร์แต่ก็ยังมีข้อเสียอื่นและยิ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยหม่งบอลไม่ดีด้วยจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีเวอร์ชันที่ Firmino เนี่ยหม่งบอลดีๆนะครับตัวนี้ก็หม่งบอลไม่ค่อยดี รวมๆแล้วเนี่ย Firmino ตัวนี้เนี่ยแนะนำแล้วก็เหมาะกับคนที่อยากเล่นทีมเป็น full หงแดงลิเวอร์พูลมากกว่าเอามาใช้จริงเป็นตัวหลักนะผมว่ามัน ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับก็เล่นตามความชอบอะไรประมาณนี้แต่จังหวะที่มันต้องเข้าเนี่ยมันเข้าแล้วมันก็ยิงได้แรงนะครับอันนี้ก็ รับประกันครับการจบสกอร์ โอเคสำหรับนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาจนจบด้วยนะครับถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย